แอบพากย์มังงะ การล้างแค้นของราชันมังกรแห่งสงคราม อ่านได้ก่อนใครที่เพจ เคล็ดวิชาแปลมั่วนะครับ ตอนที่ 34 ยา เจ้าชุน นายจัดการก็แล้วกัน เบามือหน่อยล่ะ ครับ จึง เอื้อ เอ๊ะแค่ ท่าเดียวก็ เป็นไปได้ยังไง นายอย่าทำอะไรฉันนะเว้ย มาเป็นบอดี้การ์ดของฉันดีกว่า เขาให้เงินเดือนนายเท่าไหร่ ฉันให้เป็น2 เท่าเลย ขอบคุณสำหรับน้ำใจ เอ๊ะงั้นนายตกลงใช่ไหม <laughs> แกคิดว่าไงล่ะ ดึงดึงดึง ยา ดึงเดี่ยงแล้ว ท่านหัวหน้าลินทง พอคุณมาบรรยากาศก็สดชื่นทันทีเลย <laughs> หัวหน้าลินทง ทำไมท่านนั้นไม่มากับคุณด้วยล่ะคะ ผู้นำตระกูลฟาน ฟานวันเสวียน คุณนายตระกูลฟานหลีหุยหลู ฉันมีธุระนิดหน่อยก็เลยมาช้า แต่เจ้านายเก่าของฉันมาถึงก่อนตั้งนานแล้วนี่ พวกคุณยังไม่ได้พบเขาอีกเหรอ ฮะ มาแล้ว พวกเรายังไม่เห็นพบเขาเลยครับ แย่แล้วครับแย่แล้วครับคุณนายคุณท่าน คุณชายถูกคนกระทืบครับ ฮะ อะไรนะ แม่ ผมก็แค่จะควักลูกตาของไอ้โง่สองคนนั้นทิ้ง แต่พวกมันกลับมากระทืบผมปางตาย ซิลิโคนจมูกของผมไหลออกมาหมดแล้วครับแม่ แม่ไม่ต้องแก้แค้นให้ผมนะครับ ลูกรักไม่ต้องห่วง แม่จะส่งคนไปตามล่าตัวมันแล้วแก้แค้นให้ลูกตอนนี้เลย เฮ้ย ไปตามหาไอ้สองตัวนั่นมาให้ได้ กล้าแตะต้องลูกชายฉันฉันจะต้องควักลูกตาทั้งสองข้างของพวกมันออกมาให้ลูกชายฉันเล่นให้ได้ พอได้แล้ว เรื่องสำคัญที่สุดวันนี้ คือต้อนรับบุคคลสำคัญ เรื่องอื่นเป็นเรื่องเล็ก หากตระกูลเราสร้างความสัมพันธ์กับบุคคลสำคัญท่านนี้ได้สำเร็จ แค่หาคนคนเดียว มันจะไปยากอะไรจริงไหม เรากลับไปดูแลหัวหน้าลินทิงให้ดีก่อนจะดีกว่า <laughs> ท่านหัวหน้าลินทัง ติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนั้นได้หรือยังครับ ตอนนี้ท่านอยู่ที่ไหนแล้วครับ เราจะส่งคนไปรับเดี๋ยวนี้เลย ไม่จำเป็นต้องไปรับหรอก ฉันโทรไปถามแล้ว ผู้ใหญ่ท่านนั้นกลับไปแล้ว ฮะ กลับแล้ว ทำไมล่ะครับ ลูกชายของคุณกล้ามากเลยนะ ถึงได้ประกาศว่าจะควักลูกตาท่านเจียง แถมจะตัดมือท่านทิ้งอีกต่างหาก ฮะ อะไรนะ คนที่มีปัญหากับลูกชายผมคงไม่ใช่ ผู้ใหญ่ท่านนั้นใช่ไหม ใช่แล้ว กว่าจะช่วยนัดท่านมาให้เจอพวกคุณได้ มันไม่ใช่ง่ายๆนะ แต่พวกคุณกลับทำเสียเรื่องเองแบบนี้แกว่งเท้าหาเสี้ยนจริงๆ มีเรื่องกับท่านเจียงของพวกเรา คุณก็เตรียมตัวรับผลกรรมได้เลย พวกเรากลับ เฮ้ยจะ ทำยังไงดีจบเฮแล้ว เอ๊ะ หัวหน้าลินทิงเพิ่งมาถึงเองนะคะทำไมจะกลับแล้วล่ะคะ ที่รัก ทำไมหัวหน้าลินทิงถึงไปแล้วล่ะ แล้วเจอผู้ใหญ่ท่านนั้นหรือยังลูกชายเรารอให้พวกเขาแก้แค้นให้อยู่นะ พี่โดนตบซะ แก้แค้นแก้แค้นแม่เธอสิ ที่รักคุณมาตบฉันทำไม ก็คนที่ลูกชายเธอจะควักลูกกระตาก ก็คือผู้ใหญ่ท่านนั้นไงล่ะ มีเรื่องกับเขาตระกูลฟางของพวกเราต้องบรรลัยแน่ ไม่ได้ฉันจะต้องหาวิธี เร็วๆนี้ สูหวนหุย ประธานกวงหุยกรุ๊ปได้บริจาคเงินจำนวน500,000ในนามส่วนตัวให้กับสถานีเลี้ยงเด็กกำพร้า อย่างกวางอีกแล้ว เอ๊ะ ฉันต้องไปหาประธานสู ขอให้เขาช่วยหาวิธีให้ฉัน ซูเหวินหุยถูกขนานนามว่าเป็นทูตทางการกุศลแห่งเจียงหนาน ไอ้นี่ตัวโกงเปล่าวะ จบตอนแล้วนะครับ อ่านผิดติดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม จบแล้วเด้อ <laughs>